สำหรับเหตุการณ์ที่เด็กอายุ 14 นะคะก่อเหตุกราดยิงกลางห้างสยามพารากอนค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั้นนะคะชื่อว่าหนุงหนิงค่ะเป็นแฟนคลับของนนทนนท์แล้วก็แบมแบมนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็ออกมาโพสต์ใน Twitter หรือว่า X นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็งานฌาปนกิจค่ะซึ่งในงานนั้นนะคะก็มีทั้งนนทนนท์แล้วก็แบมแบมเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะโดยทางตัวแทนนะคะของแม่ของหนุงหนิงค่ะก็ได้ออกมาแจ้งข่าวพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็ฌาปนกิจของหนุงหนิงที่มีนนทนนท์แล้วก็แบมแบมนะคะเป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลโดยในโพสต์ดังกล่าวนะคะก็ระบุข้อความว่ากำหนดงานฌาปนกิจศพหนุงหนิงเพ็ญพิวันมิตรธรรมพิทักษ์นะคะตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดบางไผ่พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีศาลาที่ 2 วันที่ 15 ตุลาคมกำหนดการรดน้ำศพเวลา 16:30 น.ส่วนอภิธรรมเวลา 19 น.เจ้าภาพก็คือสยามพารากอนนะคะวันที่ 16 ตุลาคมส่วนอภิธรรมเวลา 19 น.เจ้าภาพก็คือแบมแบมGOT7ค่ะรวมถึงวันที่ 17 ตุลาคมสวดอภิธรรมเวลา 19 น.เจ้าภาพก็คือคุณนนทนนท์แล้วก็ครอบครัวในขณะที่วันที่ 18 ตุลาคมรอบแรกนะคะครอบครัวจะเป็นเจ้าภาพค่ะเวลา 17:30 น.ส่วนรอบที่ 2 ค่ะรอบสวดอภิธรรมเวลา 19 น.เจ้าภาพก็คือบริษัทซูเปอร์เทอร์เทิลจำกัดมหาชนค่ะส่วนของงานฌาปนกิจดังกล่าวนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 19 ตุลาคมเวลา 11 น.จะมีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 10 รูป 14 น.ฟังพระธรรมเทศนาและ 16 น.ประชุมเพลิงค่ะซึ่งในโพสต์ดังกล่าวก็ระบุได้ว่าก็ขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตนเองหากมีการอัปเดตเพิ่มเติมจะรีบแจ้งให้ทราบค่ะ